ติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรงวดที่ 2 รอบที่ 1 งวดที่ 2 ตอนนี้ไร้วี่แววการจ่ายเงิน ทางธกส.ออกมายืนยันว่าต้องรอในส่วนของทางครม.อนุมัติเพิ่มเติมวงเงิน ถึงจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ และมาแชร์เรื่องราวจากประสบการณ์จริงข้าวหอมมะลิแย่แล้ว จากประสบการณ์เกี่ยวข้าวสดนำข้าวไปขายที่โรงสี โรงสีไม่รับซื้อ ต้องขนข้าวกลับมาตากที่บ้าน จะเอายังไงล่ะประเทศไทย ข้าวเปลือกถูกราคาถูก ส่งออกข้าวสารแพง ปัญหาโลกแตก แก้ปัญหาอย่างไรกับประเทศไทย รวมไปถึงโครงการประกันรายได้เงินไม่พอ ซ้ำรอยเจ็บปวดพี่น้องชาวนากันอีกครั้ง ร่วมแสดงความคิดเห็นในช่องได้นะคะ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตจากประสบการณ์จริงจาก Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้ Esan Zap จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางประสบการณ์จริงในส่วนของโครงการประกันรายได้ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยนะคะคุณผู้ชม และล่าสุดทางธนาคารธกส.ก็เผยเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 ที่ครม.อนุมัตินะคะ ในส่วนของการจ่ายรอบแรกงวดที่ 1 ไปแล้ว แต่ว่าในส่วนของจ่ายงวดที่ 2 ที่ตามข่าวกันว่าจะมีการจ่ายวันที่ 19 พฤศจิกายน เงินไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรออนุมัติเพิ่มวงเงินจากทางครม.อีกครั้ง ถึงจะมาจ่ายเงินพี่น้องชาวนาได้ค่ะ แต่ที่เจ็บปวดสุดสำหรับตัวเองนะคะ ก็คือช่วงนี้ Esan Zap ได้ทำการเก็บเกี่ยวในส่วนของข้าวหอมมะลิ และพอเก็บเกี่ยวสดจะมีการขายข้าวเปลือกสดทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นจึงได้นำไปขายที่โรงสี แต่โรงสีบอกว่าไม่รับซื้อ เพราะฉะนั้นต้องนั่งหอยกลับมาเพื่อเอาข้าวมาตากลานที่บ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อรอให้ข้าวแห้งเก็บเป็นสต็อกในการขายต่อไปในอนาคตค่ะ เป็นเรื่องราวที่เศร้ามากเลยนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ในขณะนี้เป็นแบบนี้สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะคุณผู้ชม และ Esan Zap ได้ไปตามในส่วนของพืชเศรษฐกิจไทยเป็นเพจนะคะ แล้วก็ได้เห็นทางเพจลงข้อความว่าข้าวหอมมะลิสุรินทร์แย่แล้ว หลังจากที่ราคาข้าวเกี่ยวสดดิ่งหนักอีกทั้งโดนในส่วนของข้าวโดนน้ำท่วมนะคะ บางที่ไม่รับซื้อข้าวของพี่น้องชาวนาที่ขนไปขายที่โรงสี หากว่าเป็นแบบนี้จะได้รับผลกระทบที่แย่มาก โครงการประกันรายได้ก็ไม่จ่ายเงิน ในส่วนของพี่น้องชาวนา เพราะตอนนี้ต้องรอเงินจากทางครม.อนุมัติค่ะ หลังจากที่เพิ่งผ่านในช่วงพายุนะคะ เล่นงานของภาคอีสานมาอย่างหนักหน่วง แล้วก็กระทบหลายลูกเลยจากเดิมปีที่แล้วนะคะ ได้ข้าวอยู่ที่กิโลกรัมละ 15-17 บาทนะ ข้าวหอมมะลินะคะ แต่ปีนี้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 5-7 บาทเท่านั้น และต้องเสี่ยงนำข้าวนะคะ ออกมาตากเพื่อเพิ่มมูลค่า หากได้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาทขึ้นไปก็จะพอสู้ไหวสำหรับพี่น้องชาวนา นอกจากนี้นะคะ ประกันรายได้ของพี่น้องชาวนา ชาวนายังหวังมีการสร้างตลาดที่มีความมั่นคงทำให้ชาวนายืนได้โดยไม่ต้องหวังพึ่งพาพ่อค้าคนกลางแต่ฝั่งเดียว จนไม่สามารถกำหนดราคาได้เลย วอนนะคะทางรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเสนอนโยบายที่มั่นคงต่อพี่น้องชาวนาด้วย เพราะตอนนี้ข้าวหอมมะลินะคะ ราคาแย่มาก และข้าวหอมมะลิสุรินทร์ที่เป็นแหล่งกำเนิดของหอมมะลิที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ ตอนนี้ก็แย่เช่นกัน จากปีก่อนกิโลกรัมละ 15 บาทถึง 17 บาท แต่ปัจจุบันคงเหลือละอยู่ที่ 5 บาทถึง 7 บาท บางโรงสีไม่รับซื้อข้าวชาวนา ซึ่งหนึ่งในนั้น Esan Zap เดินมาแล้วนะคะคุณผู้ชม ได้ขนข้าวกลับมาตากที่บ้านเพื่อเพิ่มมูลค่าอีกด้านหนึ่งค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมพื้นที่ไหนจังหวัดอะไรมีปัญหาแบบนี้สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันสำหรับพี่น้องชาวนาได้นะคะถ้าย้อนกลับไปดูโครงการประกันรายได้บางคนก็ได้เงินครบ บางคนก็ได้เงินไม่ครบ หรือว่าบางคนก็อยู่ในสถานะการรอ บางคนก็ได้เงินไปเรียบร้อย หรือว่าหลายๆคนสงสัยนะคะว่ารัฐบาลมีเงินให้กับชาวนาหรือเปล่า แล้วก็เราก็มาลุ้นว่าสำหรับวันที่ 26 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ จะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวสวนยางเหมือนกับพี่น้องชาวนาและจะมีการซ้ำรอยแบบเดิมหรือเปล่า เราก็ต้องมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้ง แต่ตอนนี้นะคะ เรื่องของข้าวไม่รับซื้อ Esan Zap มีความรู้สึกแบบแย่มากๆเลยนะคะ ถ้าหากพี่น้องคนไหนมีแบบเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้แล้วค่ะ ที่ช่อง Esan Zap คลิปนี้แชร์ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็เรื่องราวดีๆ ฝากกันทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ